สวัสดีครับ กระผมนักศึกษาวิชาทหารณัฐกรใบยา ชั้นปีที่สอง โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง การรวีแซ่ซ้ง ชั้นปีที่สอง โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงบ่ายเป็นพิธีเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ภาคปกติแบบ สาม ของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สาม ศูนย์ฝึกโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม โดยมีพลตรีคณิศร อาสมะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกในวันนี้ เชิญรับชมภาพบรรยากาศของพิธีเปิดการฝึกได้เลยครับ
กองอำนวยการฝึกนะคะนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมนะคะ
กับผมสิบเอกคมสันจันทวงศ์เป็นครูเวรศูนย์ฝึกโรงเรียน
ขอเรียนเชิญท่านได้ เข้ามาพักผ่อน
ท่าวังผาพิทยาคม ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
อิริยาบถ นะคะที่กองอำนวยการฝึก นักศึกษาวิชาทหารนะคะโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมนะคะเพื่อทักทาย
แต่ผมพันโทชลินสุวรรณะผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิทยาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดครับ
คู่กับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ และนักศึกษาวิชาทหารทุกท่าน
มากระทำพิธีเปิดการฝึกภาคปกติ ศูนย์ฝึกโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนยอด หกร้อยแปดสิบเจ็ด นาย ครับ
มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้นักศึกษาวิทยาทหารได้มีความปลอดภัยตลอดช่วงการฝึกในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้กรุณากล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการฝึกต่อไปครับ
กำกับนักศึกษาวิชาทหารช่วยกำกับดูแล ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ดำเนินกิจกรรมในภารกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษา สังคม และประเทศชาติต่อไป ได้โปรดดลบันดาล พระราชทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ให้สมปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารภาคปกติ ศูนย์ฝึกโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ประจำปีการศึกษา ส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ ขอให้ตั้งใจนะครับ เมื่อเราสมัครใจมา มาฝึกวิชาทหารแล้ว ต้องมีความตั้งใจเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ร่วมกันระหว่าง ทหารกับนักเรียน นะครับ
จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้ไปปลูกต้นไม้เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ร่วมกับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ณ บริเวณโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม
เรา เรานักศึกษาวิชาทหาร ตรงการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือ